วัตถุประสงค์ของการจัดประกวดของเราในครั้งนี้ก็เพื่อการกุศลโดยเฉพาะ ไม่มีการจัดเก็บค่าสมัครใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญพี่เบิ้มของเราให้รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการหน่อยค่ะ
นะครับวันนี้เป็นการแถลงข่าวเนาะผมพี่เบิ้มคนสร้างภาพนะครับประธานชมรมคนสร้างภาพเชียงใหม่วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้รับโอกาสจากพี่หมอนะครับแล้วก็สวนอโรคยาเนาะจะจัดกิจกรรมการประกวด การถ่ายภาพขึ้นนะครับโดยคอนเซปต์ Good idea ที่อโรคยานะครับ สวนอโรคยาโดยคุณหมอเนี่ยส่งเสริมให้ช่างภาพได้มีโอกาสนำเสนอผลงานของตัวเองวัตถุประสงค์ในการจัดการประกวดถ่ายภาพครั้งนี้เพื่ออย่างนะครับเพื่อส่งเสริมการถ่ายภาพทั้งในชมรมและก็นอกชมรมและก็ ช่างภาพ ทุกท่านที่จะเปิดโอกาสตัวเองนะครับมาร่วมในการถ่ายภาพนะครับโดยส่งเสริมบุคคลภายนอก เพื่อมาใช้สถานที่แห่งนี้ เพื่อเกิดสาธารณประโยชน์มากที่สุด การจัดการประกวดในครั้งนี้นะครับเราได้แบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับเนาะคือ วินเทจนะครับการถ่ายภาพบุคคลในชุดวินเทจเนี่ยเราจะจัดให้มีการถ่ายภาพในวันที่ 22 เดือนมกราคมนะครับแห่งประเภทหนึ่งก็คือการถ่ายภาพบุคคลในชุดไทยเราจะจัดให้มีการเป็นทริปในวันที่ 29 มกราคม 2 วัน 22 กับ 29 ตั้งแต่เวลา บ่ายโมงตรง จนถึงแสงค่ำ จนถึงแสงเย็นนะครับทางชมรมจะจัดนางแบบให้3ท่าน แถมประเภทหนึ่งที่เราเปิดเพื่อมีการส่งประกวดก็คือประเภท landscape ถ่ายเล่าเรื่องราวของสถานที่ ในสวนอโรคยาเดอสารภีแห่งนี้นะครับท่านสามารถมาถ่ายได้ตั้งแต่วัน ที่ 10 วันที่ 10ของเดือนมกราจนถึงวันที่ 29 ในวันที่วันสุดท้าย รางวัลสำหรับประเภทต่างๆก็ดังนี้นะครับ การถ่ายภาพบุคคลในชุดไทยนะครับ รางวัลที่1เนี่ยรับถ้วยรางวัลจากท่านวิสุทธิ์บัวชุมนะครับก่อผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.สำนักงานจังหวัดเชียงใหม่พร้อมเงินรางวัล 10,000 บาท ส่วนรางวัลที่2รับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลรางวัลที่3เงินรางวัล 3,000 บาทประกวดภาพบุคคลในชุดวินเทจรางวัล 10,000 บาทเหมือนกันที่2ก็ 5,000 บาทที่3 3,000 บาทและรางวัลชมเชยอีก2รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทอีกประเภทหนึ่งก็คือการถ่ายภาพ landscape นะครับที่1 5,000 บาทที่2 3,000 บาทที่3 2,000 บาทนะครับโดยองค์ประกอบภายในภาพต้องเป็นการถ่ายภาพภายในสวนอโรคยาเดอสารภีเท่านั้นประเภทการถ่ายภาพบุคคลสามารถส่งภาพถ่ายได้คนละไม่เกิน5ภาพต่อ1ประเภท ประเภทการถ่ายภาพ landscape ส่งผลงานภาพได้ไม่เกินคนละ10ภาพ ส่งภาพผลงานเป็นภาพถ่าย ในไฟล์ JPEG นะครับมีขนาดภาพมากกว่า3 เมก โดยใส่แผ่น DVD และมาส่งที่ร้านกาแฟแห่งนี้นะครับ เฮาบ่รับส่งทางอินเทอร์เน็ตไม่รับส่งทางเว็บไซต์เพราะว่า ท่านจะได้นำผลงานของท่านมาถึงมือ ของเรา กำหนดส่งภาพภายในวันที่10 กุมภาพันธ์นะครับที่ร้าน กาแฟบัฟฟาโลนะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาเพราะฉะนั้นท่านสามารถส่งภาพมาได้ทุกวันนะครับแต่ไม่เกินวันที่10 กุมภานะครับสำหรับรายละเอียดในการประกาศผล จะแจ้งให้ทราบ หน้าชมรมคนสร้างภาพสำหรับ นางแบบนะครับที่เราจัด มาให้ท่านได้ถ่ายภาพ ในกิจกรรมครั้งนี้นะครับต้องขอแนะนำอย่างเป็นทางการนะครับคนที่1นางสาวณัฐยานีหรือน้องตุ๊กตานะครับคนที่2นางสาว ศรีนวลนะครับหรือนวล สาวพม่าในตาแขกนะครับในชุดไทยเกือบพม่าละ ต่อไปคือนางสาวอภิชยาหรือน้องกล้าวคนดังนะครับวันนี้มาในชุดวินเทจนะครับทุกภาพที่ส่งมานะครับถือว่าลิขสิทธิ์ของอโรคยา ไม่ใส่ลายน้ำนะครับในแผ่น DVD จะส่งผลงานภาพโดยเขียนกำกับชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ นะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยพอเปิดในคอมก็จะขึ้นภาพ5ภาพ5ภาพ10ภาพแล้วก็มีชื่อในนามของชมรมคนสร้างภาพนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับและก็ช่างภาพที่มาในวันนี้นะครับขอบคุณครับ